ท่านผู้รับชมนะครับ ผ่าน Facebook Live นะครับ Mahidol University Sustainability นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Miss U ศาลายานะครับ ประจำวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนจะเข้ารายการนะ เดี๋ยวแนะนำก่อน วันนี้เราอยู่กับบริษัทเอฟนะครับ แล้วก็ต้นนะครับ
อา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้
วันนี้จะแปลกๆว่าทำไมต้องใช้ไมโครโฟน
อา
เฮ้ยทำไมถึงอยู่แถวนี้วะ
ไม่เหมือนเดิมนะ วันนี้ไม่เหมือนเดิม
อ่า เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
อ่า Sustain
กิจกรรมอ่า
Sustainability Week ครับผม
อ่า Sustainability Week นะครับ
อา
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือ
ครับ
Sustainability Week สองห้าหกสี่
สองห้าหกสี่
ซึ่งเป็น
อา
อ่าใช่
งานใหญ่ของมหาวิทยาลัยมหิดลอีกงานหนึ่งนะครับที่
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามเป้าหมายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ
ครับ
พรุ่งนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า Sustainability Talk
อามี
อา ใช่
ณ เวทีที่นี่
ใช่เลยครับ
อ่าเรามา sneak กันก่อนเลย
อ่าวันนี้ก็ไม่ให้เสียไม่ให้เสี
เรามาดูกันก่อนเลย
<chuckles>
ยเวที
อา ใช่
ไหน ๆ ก็ setting แล้ว
เอาสักหน่อย
อาไหน
ใช่
ๆ ก็ setting แล้วนะครับ
เพิ่งจะจัดกันเสร็จเมื่อกี้ครับ เอา เลย
ก็เลยทดลองก่อนนะครับ
ทดลอง
ครับผม
เพราะวันนี้ก็จะไม่มีไวเลสไมค์ก็จะใช้ไมโครโฟนเหมือนพูดอยู่บนเวทีเลย
ทดลอง อาใช่ ครับ
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดรายละเอียดให้ฟังนะครับว่า Sustainability Week จะมีอะไรที่เป็น
ครับ
น่าสนใจบ้าง
ใช่ครับ อาจารย์ครับ
มาที่ไหนตอนนี้เรานั่งอยู่ที่โถงโฟเย่
โถงต้อนรับ Foyer มหิดลสิทธาคาร
อา
ของมหิดลสิทธาคาร Prince มหิดลฮอลล์
นี่ตอนนี้คนคนเดินไปเดินมานี่เริ่มสงสัยแล้วนะ
ใช่ครับ
ทำอะไรกันเนี่ย <chuckles>
สงสัยใช่ก็บอกว่าเอ๊ะมีงานแต่ทำไมไม่มีคน
<laughs>
เออไม่มีคนเลย
เลย
<chuckles>
นะครับ เพราะว่ายังไม่ใช่งาน
ใช่ครับ
อา ยังครับยังครับ
เอางี้ก่อนเข้าก่อนรอบรั้วศาลายานะ
อ้าว อีพี
เค
เดี๋ยววันนี้วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มี
สามสิบเอ็ด แขกรับเชิญ
อะไรนะ
ไม่มีแขกรับเชิญ
มิสยูสัมภาษณ์
ไม่มี ไม่อยู่สัมภาษณ์นะ
เดี๋ยววันนี้จะเป็นเนื่องจากเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าทุกคนตั้งตารอคอย
อ
อา
คือเป็นเดือนที่ผมว่ามันมีความสุขมากเลยนะ
า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยิ่งผมว่าตัวผมเองอาจารย์เองไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่แบบอากาศก็ดี
อาช่วงนี้
เริ่มหนาว
ไม่ไม่
อากาศดีมากเลย
เริ่มหนาว
อุณหภูมิอากาศดีไม่ได้บอก
ใช่ไหม
อา
อากาศดีเ
ครับ
ครับ
พราะเดี๋ยวพอคุณพูดเรื่องฝุ่นเดี๋ยวมันจะมา
สภาพอากาศขึ้นมา สภาพ
<laughs>
เอ๊ะ ทำไมมันไม่ใช่
อ่าแต่ผมถึงว่ามันอุณหภูมิมันดี
อา
อา อุณหภูมิ
อา ใช่ครับ
แล้ววันหยุดมันก็เยอะ
อา
อา ใช่เลยครับ
แล้วแล้วมันรอคอยความหวังว่าโอ้โหจะสิ้นปีอ่ะมัน
เนาะ
เออสิ้นปีแล้ว
ดูแบบ เหมือนมันต้อง celebrate มัน
งาน
ใช่ครับ
อางานเลี้ยง
มี
จะจะไปฉลอง
ฉลองอะไรรออยู่
เออ
ที่ไหน
อา
แต่ว่า
อา
เราได้กลับบ้าน อย่างงี้ครับ
อ่าแต่ปีนี้ไม่รู้ New Normal ก็จะ
จะเป็นยังไงนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
จะได้อย่างไร ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เดี๋ยวเข้าก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะมีรวบรวมเพราะเป็นเดือนสุดท้าย
รวบรวมสถิติ
รวบรวมสถิติสองสอง
ที่ผ่านมา
สองสัปดาห์นี้ที่เรา Live Meet You ก็จะเป็นเรื่องของการรวบรวมคุยกัน
ใช่ครับ
ว่าทั้งปีที่ผ่านมาเรามีอะไรบ้าง
ห้า episode ที่ผ่านมา
อ่ามีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นที่สุดของที่สุด
ครับผม
ที่สุดและที่สุดอีกที่สุด
ครับ
<laughs>
อ่ะเอาข่าวก่อนเชิญ
โอเค
อาข่าว ข่าวอากาศก่อน
เรามาเริ่มที่ข่าวแรกเช่นเดิมนะครับ ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับ อ่า สภาพอากาศนะครับ โดยช่วงนี้เนี่ย ตัวเลข ก็เริ่มขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะครับมาพร้อมอากาศหนาวนะครับ
เริ่ม เริ่มขึ้นแล้ว
ฝุ่น
อ่า
อืม
นะครับ แต่ว่าโดยรวม ๆ เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ ใน อ่า พื้นที่วิทยา อ่า ศาลายาของเรานะครับ
อืม
ก็ยัง เอ่อ มีฝุ่นเยอะบ้าง
ยังออกกำลังกายได้ แต่ยังออกกำลังกายได้
อายังได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็เริ่มมาแล้วนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ
ระมัดระวังตัวนะครับ
อ่าก็บอกแล้วนะอุณหภูมิ ดี
อ่า แต่อากาศ
ลมมามันแห้ง
ใช่
อาใช่ครับ
อันนี้ฝุ่นมาอีกแล้ว
ฝุ่นอาจจะมาด้วยนะครับ
ฝุ่นมาอีกแล้วเพราะตอนนี้ก็เริ่มกลับกันมาทำงานเยอะแล้วด้วยนะ
ดูแลรักษา
ใช่ครับใช่ครับ
ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ไปที่ข่าวถัดไปนะครับ
ครับผม
ข่าวถัดไปครับ
อ่า ต่อไปก็เป็นข่าวมหาลัยมหิดลนะครับ ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ ห้า ของมหาลัยในอาเซียน
โอ้
โอ้โห
สุดยอด สุดยอดนะครับ
จากสถา จากการจัดอันดับ top ร้อยทั่วโลกนะครับ โดย University of New South Wales นะครับ หรือที่เรียกว่า เอ อาร์ ที ยู สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับ
มาดู ranking กันบ้างนะครับ ว่าใน ห้า อันดับแรกเนี่ยที่เราติดมีใครบ้าง ก็มีนะครับ National University of Singapore นะครับ หรือ เอ็น ยู เอส นะครับ ที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับต่อมาคือหนานยาง
ครับ
Technological University นะครับ หรือ เอ็น ที ยู ของสิงคโปร์เช่นกันนะครับ เป็นอันดับสองนะครับ University of Malaya นะครับ หรือ ยู เอ็ม ของมาเลเซียเป็นอันดับที่สามนะครับ National University of Malaysia หรือ ยู เค เอ็ม นะครับ เป็นอันดับที่สี่ และมหิดล
ครับ
University ของเราเป็นอันดับที่ห้า
อา
อ่า
ยอด
ก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ติด top ห้า ของอาเซียนนะ
Top five แล้ว
เซียนครับ
อ่า top five แล้ว
แต่อันนี้ถ้าที่อาจารย์จำได้เนี่ย The Aggregate Ranking เนี่ยตัวนี้ Top University เขาเขาจะไปเอาผลการจัดอันดับของ
อืม
คิว เอส ของที
อา
เอช อีแล้วก็มารวม
ครับ อืม
อ๋อ
กันเอา scoring เอาคะแนนมารวมกันแล้วก็มาวัด
อืม
เป็นเหมือนกับว่ารวมของอื่นแล้วมารวมอีกทีอะ
ครับ
อืม
อา
นะมันเรียกว่า Aggregate นะ
อืม
อา
ครับก็แสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ครับผม
ปีนี้ก็กวาด
ครับผม กวาดรางวัลมาเยอะ
ได้
แหม
เลยนะ
หลายรางวัลอยู่นะได้หลายรางวัลอยู่นะครับ
เยอะนะครับเยอะ เราอ่านข่าวสองอาทิตย์นี้เราเจอรางวัลเพียบ
อา ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็ติด top top สี่ร้อยของโลกนะ
อืม
ไม่ธรรมดาครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเราพัฒนาขึ้นนะ
นะ
อาสุดยอดเลยนะครับ
ครับพัฒนาขึ้น นะครับ
ครับ
โอเค
ต่อไปนะครับก็รองศาสตราจารย์ดรนพเรนู
เลยครับ
สัจรักษ์ธีรธิตินะครับ รองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรนะครับ ของมหาลัยมหิดลนะครับ กล่าวต้อนรับริฮานอน โจนส์นะครับ Director of Sustainability and Procurement นะครับ แล้วก็ไมรี่ โดโนโฮนะครับ Director of Facility and Service Group นะครับเนื่องในโอกาสของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับ ในหัวข้อเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ในประเด็น Net Zero Roadmap Sustainability Initiative นะครับ Campus Planning and Operational Implementation นะครับตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนข้อที่ สิบสามนะครับ
อา
ข้อสามก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาจากสวินเบิร์น
สวินเบิร์นนะ
อยู่
อาเป็นจากยุจากไหนครับ?
นะครับก็มาแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนเรียน
นะครับ
จากโซนยุโรปใช่ไหมครับอาจารย์?
รู้ระหว่างกัน
คุณคุณนะไม่แน่ไม่แน่ใจ
อา
อืม
ผมเองแต่ว่ายูนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
ครับผม
อืม
นะครับแต่ว่าก็มาแลกเปลี่ยนนะครับกับเรานะครับในเรื่องของเนี่ยก็แน่นอนตอนนี้ใครๆก็มุ่งไปเรื่องของ
อา
Net Zero Emission
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เพราะเป็น คอป ยี่สิบหก นะ คอป ยี่สิบหก
อืม
มหาวิทยาลัยมหิดลก็ประกาศตั้งนานแล้วประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะไปสู่
ครับ
Net Zero Emission ในปีคศสองพันสามสิบ
ครับผม
หรือพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็เหลือเก้าปี
ไปประมาณ เก้าปีนะต้องช่วยกันทุกคนต้องช่วยกันนะ
เก้าปีนะ
ครับ
Net Zero Emission บางคนงงก็คืออะไรก็คือการปล่อย ก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์
เรือนกระจก เป็นศูนย์นะ
อ่าเดี๋ยวกลไกก็วันหลังมีโอกาสมาพรุ่งนี้มาฟังพรุ่งนี้มาฟัง
อา
อา พรุ่งนี้มี
อ่า
นี่นะครับมี
ขายของเลย ขายของเลย
อยากรู้ต้องพรุ่งนี้มา
อา
อ
ฟัง
ครับขายงานเลย
า ขายงานเราเลย
ขายงาน
ต่อไปนะครับ
พรุ่งนี้เก้า
อ่า
โมงเป็นต้นไปนะครับ
สำหรับ
มานะครับ
อ่า สำหรับข่าวต่อไปนะครับ ก็ขอขายงานเมื่อกี้เลยนะครับ
อ้าวขายขาย
อ่านี่เลย
พรุ่งนี้นะครับ
ขายครับ
วันที่ สอง ธันวาคมนะครับ อ่า ตั้งแต่ เก้า โมงถึง สิบเอ็ด โมงนะครับ เราก็จะมีเรื่องของการ อ่า เป็นมหิดลนะฮะ อ่า Sustainability Week สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ
อืม
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ วัยรุ่นรุ่นใหม่นะฮะ ที่มีเป้าหมายเนี่ย อยากจะช่วยโลกนะให้ดีขึ้นนะครับ ภายในปี สองพันสามสิบ นะฮะ ก็มาร่วมกันฟังงานนะฮะ มหิดล Sustainability นะครับ Week สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
อา
ปีนี้มาในธีมที่ชื่อว่า
อ่า
Actions Towards Sustainability Goals นะครับ
อืม
ครับผม
หรือแปลเป็นไทยว่าอะไรครับอาจารย์?
วิทยากร ก็นี่เราต้องต้องพร้อม action แล้วไง
อาต้อง
อ
ต้องพร้อม
คือไม่
า
แอกชันแล้ว
ใช่เขียนอย่างเดียวแล้วต่อไปนี้เราก็ต้องลงมือปฏิบัติ
ไม่ได้แล้ว ต้อง ทำนะครับ
เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ครับผม
ครับ
นะ
ครับ ก็สามารถชมได้ง่าย
วิทยากร
ๆ เลยนะฮะ ก็ตาม คิว อาร์โค้ด ตรงนี้หรือว่าทางลิงก์ที่ผ่านนะฮะ
ตามคิวอาร์โคด นะครับเข้ามาดู
โดยที่มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมายนะครับ มาร่วมกัน อ่าบรรยาย
อ่า ได้แก่คุณหญิงลัษณาจันทร เลาหพันธ์นะฮะอ่า
ครับ
แล้วก็ดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิช รวมถึงศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจง มหาสวัยยะ ท่านอธิการบดีเราด้วย
อ่ามาฟังนะครับทั้งสองท่านก็นอกจากท่านอธิการบดีก็มีท่านกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านนะคุณ
ครับผม
ครับ
หญิงลักษณะจันทร
ครับ
ท่านก็เก่งในเรื่องของท่านเคยเป็นกรมกรมอาเซียนมั้งอธิบดีกรมอาเซียนหรือไงเนี่ยนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ท่านก็ ช่วยขับเคลื่อนประเทศที่เกี่ยวกับเรื่องของ sustainability ในนโยบาย
อืม
อา
ระดับระดับเขาเรียกระหว่างประเทศและนานาชาติเลย
ครับ
ครับ
ส่วนอาจารย์สมเกียรตินี่ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
โอ้โห ที ดี อาร์ ไอ อ่ะ
อา
อืม
ได้ฟังนี่ถือว่าท่านก็ออกทีวีบ่อยนะไทย พีบีเอส
ครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะเอามาฟังเลย
ครับ
อืม
นะครับจะ onsite ก็อยาก onsite ก็มารู้สึกที่นั่งผมไม่รู้เต็มยังนะไปลงทะเบียนก็มาที่นี่ได้ที่
ลงทะเบียนนะครับ ที่มหิดลสิทธา
อา
โถง
คารเนี่ยส่ง
ที่มหิดลศรีธนาคาร
เย่โถงโฟเย่
ต้อนรับเลย
ครับ
นะครับ
หรือไม่ก็
ครับ
ออนไลน์เลยดีกว่า
ออนไลน์ดู
อา
อา
ออน
ออนไลน์
ทางช่องทางนี้นะคิว
เออ
อาร์โค้ด นี้นะครับ
ดูออนไลน์
สแกนก็สามารถดูออนไลน์ได้เลยนะครับ
ผ่าน WebEx Cisco WebEx นะครับ
ครับผม
เออแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเขาเข้ามาชมออนไลน์นี่มีของแจกเยอะแยะเลยนะ
ว้าย มี มีเยอะ
อา
มีเยอะ เรามี เรามีกิจกรรมเยอะเรามีกิจกรรม
เหรอครับอื้อฮือ
อ่าเมื่อกี้อาจารย์เห็นแวบๆมีรู้สึกแจกอะไรนะทำไดด้วยนะ
โอ้
แจกแก้วนะ
อ
ครับ
แจกเยอะแยะเลย
า โอ้
อา
โอ้โหพลาดไม่ได้นะครับพรุ่งนี้เก้าโมงนะ
ใช่
ถึงสิบเอ็ดโมง
รีบลงทะเบียนมาฟังกันนะครับ
ครับผมผมลงไปเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่จบนะ
นะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
กิจกรรมเรามีทั้งอาทิตย์เลยนะครับ
อา
ใช่เพราะมันเป็นวีคไงเป็น
อา
ใช่เรา
สัปดาห์
จัดยาวจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคมเลยนะครับ
อ่า
ก็จะเป็นในเรื่องของนิทรรศการออนไลน์ด้วยนะครับ
โอ๊ยเป็น Virtual
อ่านี่อยู่ฉากหลังเรานี่ไง
อา
อา นี่นะครับ ฉากหลังเรานะครับ
ฉากหลังเรานี่นะฮะ
ครับผม
พบกับ Virtual สี่ โซนนะ เรามี สี่ โซนนะครับ
ใช
คือคือเดี๋ยวนี้นิทรรศการตอนนี้จะ
่
onsite ลำบากให้ดูออนไลน์เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อา
ทำออนไลน์เลย
สมัยนะครับ สามารถเยี่ยมชมได้ทุก ส อ่า ทุกเนื้อหาเลย
ได้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ได้
ใช่ครับ
มีมือถือก็เข้าไปดูได้แล้ว
ใช่
อ่าจัดก็คือเข้ามาดูได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่
ครับ
เก้า ธันวาคม
ครับ
อา ใช่ครับอาจารย์ครับ
ในโซนก็จะมี สี่ โซนอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง
อา ครับ
ครับ
นะก็มีโซนในเรื่องของ Innovation
อืม
โซนเป้าหมายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืม
ครับ
นะโซน Campus นะครับเอ่อ Sustainable Campus แล้วก็โซนโควิดสิบเก้า
อืม อา
ก็มีนะ
นี่มี โซนโควิดด้วยมีสาย
Trend in trend In trend
ห้า
พันธุ์ใหม่มาไหมครับเนี่ย?
มาไม่รู้นะต้องมาดูเนี่ย
In trend In trend ต้องมาดู
อา
มีสี่โซน
ต้องมาดู
อย่ามาเยี่ยมชม อย่ามาเยี่ยมชมกัน
เพราะว่าเรานักวิจัยเราโรงพยาบาลเราศึกษาเรื่องนี้เยอะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
โอ้เข้ามาเลยออนไลน์ก็เข้าไปแล้วก็อยากไปดูที่ไหนก็เคลื่อนเมาส์เคลื่อนนิ้วขึ้นไปดู
อาที่ไหนก็ได้นะครับ ได้ทุกเวลานะครับตีหนึ่ง ตีสอง เข้ามาดูก็ยังได้
อาเปิดตลอด
ได้ครับ
ตลอด
นะครับเปิด
นะ
ได้
ตลอดนะครับ
สองถึงเก้านะครับ มหิดล Uni เอ่อมหิดล Sustainability Week
ครับขายของ
ครับผม
ขายของกันสักหน่อยนะ
อา
อ่า
นะครับ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วนะครับ
อา
เอ้ยเดี๋ยว
ยังไงอย่า อย่าพลาดนะ
ก็มีของแจกนะเห็นเขาบอก
อ้าว เอ๊
เข้ามาดูก็มีของแจกอีกนะ
อา
แค่เข้ามาดูนะก็ได้แล้ว
ได้ด้วยเดี๋ยวไปติดตามดูว่ามีอะไรบ้างเขาไม่ได้
อ๋อ
อา
เอามาให้ผม
โอเค
ประกาศว่ามีอะไรก็อาจจะอุบไว้ก่อนเดี๋ยวมีเป็นของดีก็ได้นะ
อาเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูในแฟนเพจและเว็บไซต์
<laughs> ครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมแล้วกันนะครับ เริ่มพรุ่งนี้แล้วนะครับ
อาโอเค
อ่าก็ตอนเดี๋ยวนี้มันเวลาจะมาดูอะไรก็ต้องมีชิงโชคมีชิง
โอเค
มีมีครับ
รางวัลนะ
ไม่งั้นน่ะบางทีมันไม่น่าสนใจ
ส่วนใหญ่ได้ให้แก้วอะไรบางหลังเราเปลี่ยนบ้างดิ
อาให้แก้ว ให้เป็นทอง
เป็น
คือไม่ค่อยไม่
<chuckles>
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
อ
ลอตเตอรี่
<laughs>
๋อ
อ้าว มันไปลุ้นทุกวันที่
คือ
สิบหก กับวันที่ หนึ่ง นะ
นี่ไง เอาลอตเตอรี่ของวันนี้ไปแจก พรุ่งนี้
ไอ
<laughs> เฮ้ย นี่มันเข้าข่ายหลอกลวง
<laughs>
เขาเขาเรียกว่าให้ความหวัง
อา ให้ความหวังนะ
<laughs>
โอเค
โอเคครับ
ข่าวถัดไปนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะผ่านมาเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ อ่า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กิติกร จามดุสิตนะครับ อาจารย์กิตของเรานะฮะ ก็ได้ให้รับ ได้ให้ความต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ โดยมีรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดอกเตอร์อนุชัย พินโยภูมินทร์นะครับ รองอธิการบดี อ่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ นำคณะผู้เข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตรการบริหารงานอุดมศึกษาระดับกลางสายสนับสนุนรุ่นที่ แปด จำนวน สามสิบเอ็ด ท่านนะครับ เข้าเยี่ยมชมโครงการแหล่งเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ โดยศึกษาดูงานในด้านบริหารจัดการองค์กร และการบริหารจัดการ Green University รวมถึงนั่งรถรางเยี่ยมชมความเป็นธรรมชาติของมหาวิทยาลัยสีเขียวอันดับหนึ่งในประเทศไทยด้วย
อา ใช่ครับ
อ่านี่ก็เราก็เปิด
อ่า
ให้คนเข้ามานะ
อืม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
เราเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
อืม
ครับ
สำหรับคนที่ทั่วไปนะครับ จะผ่านมานครปฐมนะครับ ไม่รู้จะไปไปไหว้พระให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็มาเที่ยวที่เราก็ได้
อา
อืม
ใช่ครับ
อืม
แต่มีเก็บค่าใช้จ่ายนิดนึง
นิดนึง นิดนึงนะ เพื่อให้บริหารจัดการโครงการไปได้เป็นระบบ
อ่าไม่กี่บาทเองแต่ก็ท่านก็จะได้เดินชมความสวยงามของ
ครับ
เอ่อมหาลัยมหิดลศาลายา
ครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยมีคุณต้นเป็น เอ็ม ซี ด้วย
อ๋อ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง feedback
ใช่ครับ ก็ อ่า ถ้าคณะดูงานนะครับจากทางเกษตรเนี่ย ก็เยี่ยม อ่า ชมมหาวิทยาลัยของเราเลยนะครับว่า ระ ระบบบริหารจัดการดีมาก
ดีมาก เยี่ยม
มหาวิทยาลัยสวยมาก ๆ เลยนะครับ
สะอาดด้วย
นะครับ แล้วก็วิทยากรหล่อมาก
อ่ะไม่มีไม่มี
ๆเลยครับ
ไม่มีไม่มี
เอ้ย
ไม่มีคอมเมนต์
อันอันหลังนี่นะทางจะไม่ไม่ใช่ละอันนั้นไม่มีนะ
ผมจำได้ว่าไม่มีคอมเมนต์นี้นะผมก็อยู่ด้วยนะไม่มีไม่มีฮะ
<chuckles> อ๋อไม่มีเหรอครับ
ไม่มี
โอเค ๆ
มาได้นะ ถ้าเผื่อว่ามา
มาได้
อา
เป็นครอบครัวเล็กๆนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่ไม่มาเยอะก็ท่านก็มา
เดินดูก็ได
ยืมเดินเดินดูได้
้
ยืมจักรยานก็ได้
อ่ายืมจักรยานปั่นดูได้
อา
อันนั้นฟรีอันนั้นฟรี
ครับ
ครับ
แต่ถ้ามาเยอะๆหน่อยสมมติจะมาแบบโอ้
ติดต่อเข้ามาเข้าโครงการเราดีกว่า
เข้าโครงการเลย
เข้าโครงการเรา
ครับผมก็จะมี
มีวิทยากรบรรยาย
มีวิทยากรมีรถราง
แต่ถ้ามามากันครอบครัวสองสามคนบอกไม่รู้จะไปไหนอันนี้มันลำบากเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะหรือว่าอยากจะนั่นก็โทรมาก่อนก็ได้
ก็ ครับอาจารย์ครับ
โทรมาก่อน
นี่ครับเป็นช่องทางติดต่อเลยนะฮะที่ขึ้นตามสไลด์นี้เลย
นะ
ครับผม
นะครับ
อ่าอย่าลืมนะครับ
ครับผม
อ่าถัดไป
ถัดไปนะครับ อันนี้คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนนะครับ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ และ United Nations Development Program นะครับ แถลงข่าวโครงการ Climate Action Leader Forum สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นที่หนึ่งนะฮะ อันนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจในด้าน Climate Action Literacy นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาวิกฤตสภาพภูมิอากาศ และความสำคัญของการดำเนินงานในการลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็เพื่อร่วมกันมุ่งเข้าสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์
อ่า Net Zero อีกแล้ว Net Zero แล้ว
Zero อีกแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เขาเป็นโครงการอบรม Climate Action Leader
อืม
นะครับคือเอาเอานักธุรกิจกับภาครัฐและนักวิชาการมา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 อบรมร่วมกัน
อืม ครับ
นะครับก็คณะสิ่งแวดล้อมก็ร่วมกับทางเนี่ยอ่านไปแล้วอบกองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกแล้วก็สผ
อืม อ่าแล้วก็
สำนักนโยบายและแผนนะครับ
ยู เอ็นดีพี ด้วย
อ่าแล้วก็ ยู เอ็น อี พี
ครับมาร่วม
ครับ
อ่าโอเคครับแหมหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วข่าวหมดแล้ว
อา